อยู่ ข้างนอกแบบนั้น แม่หมูรู้ทัน จึงบอกว่า พวกเจ้าโตแล้ว ต้องรู้จักดูแลตัวเอง จะได้
พออมอพร้อมไม่โทพร้อม
เริ่ม มีของ
คอรอบอครอบ
ครอบ
กอรออัว
ครัวต่อไป พี่หมูใหญ่และน้องๆจึงจะ
จออำ
จำเอ่อ
จำ จอ
ออกจากบ้าน
จำใจ จำใจ
จำใจ ออกจากบ้านมา อย่างไม่ค่อย เต็มใจหนัก
เต็มใจนัก
เต็มใจนะ หมู่สาม พี่น้องเดินทางมาจนถึง ชายป่า
ทอหางอทังไม่โท
ทั้ง
ทั้ง
สาม
ทั้งสามตัว ทั้งสามตัด
ตัด สินใจที่จะสร้างบ้าน นอนอยู่
บ้านอยู่
บ้านอยู่ ไกล
กอไอไกลไม่โทใกล้ลูก
ใกล้กัน พี่หมูใหญ่
จ
จะเอามาจำขี้เกียจ
จอมเกียจคร้านลูก
จำเกียจคร้าน
โซอามออซางไม่โทสร้าง
สร้างบ้านด้วยฟาง
พอรอออกเพราะอ่า
เพราะ งานและ
เพราะงออายองายไม่โทง่าย
ง่ายและเสร็จ
รอเอวอ
เร็วที่สุด ทำไมครับเป็นเป็นแบบนี้แล้วอ่ะ